ไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณ คุณพิชัยกิจอิทธินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีครับดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกที่3ครับผู้เปิดหัวครับในศึก True for You มวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีนะครับโอ้โหว่าตอนนี้นี่ความมันระดับ5ดาวแล้วครับอ่ะนัวเนียวงในตีได้ไหมตีได้ไหมแหมมันยังตีไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหเรียกว่ายกนี้นี่ยอดเหล็กเพชรที่ออกมาชิงเดินนะครับอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับมีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในจิ๊กซอเองก็โต้คืนโอ้โหดอกนี้เอาละครับแลกกันใครดีใครอยู่ทั้งแข้งทั้งหมัดไม่มีใครยอมใครนะครับมาดูกันที่วงในดูจังหวะการตีการไล่แขนโอ้โหเรียกว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับยอดเหล็กเพชร
โอ้ย นี่ครับมาเครื่องติดยก3มาไฟที่แล้วนี่มาข้องใจคาใจครับไฟน้ำเงินนี่ครับไฟนี้มาลูกศิษย์พี่ตู่ต่อหมอศรีโอ้โหนี่ครับมาฝ่ายแดงวันนี้นายกสร้อยก็มาเชียร์ด้วยตัวเองเลยครับมาพร้อมกับคุณสมศักดิ์อ้าวตอนนี้บนเวทีมาเกมเดือดน็อต
โอ้โห มาต้องปรบมือให้เลยนะครับถึงจุดนี้ยังไม่รู้ใครได้เปรียบเสียเปรียบมาย่อเล็กน้อยครับวงในดวลกันต่อมาใครเปิดเกมเดินทำนี่ดูว่าจะมีภาษีครับวงในตีกันไปตีกันมาอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่การฟิตซ้อมใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันครับพี่ลี
ดูว่าใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับมวยคู่นี้เพราะอาวุธนี่ความแข็งแรงของทั้งคู่นี้ออกไปนี่โอ้โหคุณภาพล้วนๆมาดูกันนะครับต่างฝ่ายต่างโดนต่างฝ่ายต่างเจ็บใครจะดีกว่ากันใครจะยุบก่อนกันเท่านั้นแหละครับ
ครับโอ้โหนี่ครับมาไฟที่แล้วนี่มาไปโชว์ไปฉายกันที่จังหวัดอยุธยา โอ้นี่ครับมาที่ปทุมธานีสนามมวยนานาชาติรังสิตโอ้โห มาเข็นล้มลงไปลุกขึ้นมาว่ากันต่อ
ใครไม่ได้ดูคู่นี้เสียได้แทนซ้ายเอาซ้ายคืนยังไม่ถึงนะครับจิ๊กซอไม่ถอยด้วย ชวนทะเลาะเคยชนะมาอ้าวย้ำแค้นได้ไหมวงในตี ล็อกมาบิดยอดเหล็กเพชรมาบิดกันไปบิดกันมาวงในยังใกล้เคียงยังคู่ขี้สูสีครับ
โอ้โห
ดึงอีกครั้งหนึ่งแยกอีกครั้งหนึ่งพี่ลี
ยอดเหล็กเพชรเองก็ไม่ยอมเลยนะครับวงในนี่ก็มีโต้ตลอดจิ๊กซอก็เปิดเกมนะครับชิงเดินเอาซ้ายกับขวาตอนนี้มาดูกันที่วงในดูจังหวะการจับนะครับใครจับได้ดีกว่าก็จับเน้นตีได้ดีกว่าแล้วครับตอนนี้โอ้โหแต่ว่าเกมการชกเนี่ยยังคู่ขี้สูสีเหลือเกินเอาเบียดเข้าไปนะครับจิ๊กซอเบียดเข้าไป ซ้ายยอดเหล็กเพชรนี่คอยสกัดเอาไว้ โอ้โหเอาละครับชกกันอย่างนี้นี่ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับนี่เพียงยกที่3เท่านั้นนะครับ
โอ้โหสมศักดิ์ศรีครับคู่เปิดหัวคู่แรกมวยมันวันศุกร์นี่ครับแล้วก็ที่ขอนแก่นครับ JJ by Memory JJ muaythai ปอซาวน่ามาครบเลยครับแล้วก็ JJ ปอไก่ชนอยู่ที่ท่าลี กุมภาวาปีนะครับอุดรธานีครับก็โดยคุณจิ้น JJ ครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่แฟนมวยทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ติดกันงอมแงมเลยครับแค่คู่เปิดหัวเท่านั้นครับ ยกนี้อยู่ในช่วงโค้งท้ายๆนะครับของเกมการแข่งขัน วงในมาต่างฝ่ายต่างตีครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับจิ๊กซอกับยอดเหล็กเพชรครับ
ดูว่าคู่นี้ก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับไม่มีใครยอมใครใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีโอ้โหจิ๊กซอมาชุดนี้นะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับแล้ววงในนี่ก็จะปล้ำตีทีมงานโอ้โหบอกให้เดินแล้วครับยอดเหล็กเพชรอย่าถอยดูนะครับแต่ว่าจิ๊กซอนี่มาชิงเดินก่อนแล้วก็ออกแข้งขวาได้สวยๆยอดเหล็กเพชรก็พยายามจะซ้ายนะครับสกัดเอาไว้เอ้าโดนหมัดนะครับโอ้โหเอาละครับยังไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ
นี่ครับมวยมันคู่แรก กีฬาสดบันเทิงดีครับ True for You ช่อง 24 มีนัดกันครับทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์หลังเคารพธงชาติ 6 โมงเย็นแล้วก็เดือนหน้าครับวันอังคารครับมวยมันสนั่นเมือง รายการน้องใหม่แต่ว่าเข้มข้นแบบนี้แน่นอนครับ
สนุกเร้าใจเลยครับนี่แหละครับเสน่ห์ของมวยมันวันศุกร์แค่คู่เปิดหัวครับ จิ๊กซอไม่ทราบว่าไปทานอะไรมาโอ้โหวันนี้ดุจริงๆครับว่าตัวเล็กนะแต่ว่าแกเดินไม่หยุดนะครับโดนซ้ายไปเยอะแต่ว่าไม่สะเทือนนะครับ
เรียกว่าตัวเล็กใจใหญ่นะครับเบียดไปเรื่อยโอ้โหและแข้งขวานี่หนักแรงด้วยแล้วมีหมัดวงในก็ไม่เสียเปรียบนะครับเล็กก็จริงแต่แข็งแรงเหลือเกินโอ้โหดูบิดเหลี่ยมลงไปอีกยอดเหล็กเพชรทำท่าจะยุบจะย่นไปหรือเปล่านะครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้ขยันแล้วนะครับตอนนี้มาดูว่าเอาจะทำได้ไม่ได้ซ้ายก็เริ่มจะสาดใส่เหมือนกันแต่ต้องให้ต่อเนื่องกว่านี้ครับ
วันนี้โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับฝ่ายแดงจิ๊กซอลูกศิษย์ของพี่ไฝไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับอดีตยอดมวยอดีตแชมเปี้ยนนะครับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนี่ลูกศิษย์จิ๊กซอ ฝ่ายแดงน้ำเงินก็ลูกศิษย์ของพี่ตู่ตอหมอศรีมาวันนี้โชว์ซ้ายสวยนะครับแต่ว่าโอ้โหจิ๊กซอโดนแล้วไม่มียุบเลยคุณออส
แกโดนตีนซ้ายแล้วก็เดินยิ้มเดินยิ้มเข้าหาครับแข็งแรงจริงๆครับ ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าโอ้โหพี่ไฟนี่ให้ทานอะไรครับจิ๊กซอ ตัวนิดเดียวเองนะครับมาเชิงชกดูครับเนี่ยโดนซ้ายนะครับแต่ว่าแกโดนแล้วแกไม่มีอาการให้เห็นเลยครับเหมือนใครโตะเมื่อวานเลยนะพี่ลี
<laughs> เรียกว่าอาวุธมวยนี่ออกได้ต่อเนื่องเลยนะครับจิ๊กซออยู่ที่การฟิตซ้อมสภาพร่างกายด้วยนะครับมาดีๆและอาวุธนี่ไม่ออกมั่วนะครับเน้นทุกดอกแรงทุกลูกนะครับเล็กกว่าก็จริงดูนะครับจังหวะการขวางการล็อกเอาไว้นี่ทำให้ยอดเหล็กเพชรนี่ทำอะไร
สุดท้ายแต่ว่าตอนนี้ครับมวยตัวเล็กกว่าครับไฟแดงจิ๊กซอได้เปรียบอยู่นิดๆครับจิ๊กซอ
ตามกันต่อนะครับยกสุดท้ายนะครับจิ๊กซอกับยอดเหล็กเพชร110ภาคที่2ครับ ยาเข็มเบิ่มเริ่มเลยครับ เห็นแว่วๆว่าเหมือนจะมีถึง 300,000 บาทนะครับให้กับยอดเหล็กเพชรพี่อลี
โอ้โหออกมานี่ไล่ต่อยไล่สับศอกเป็นการใหญ่นะครับดูครับพยายามจะเร่ง จิ๊กซอก็คอยล็อกเอาไว้ปั้มเอาไว้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบเลยนะครับโอ้โหชกมวยละเอียดมากนะครับไฟนี้จิ๊กซอ วงนอกนี่ก็มีแข้งวงในนี่ก็แข็งแรงด้วยโอ้โหแต่ว่ารูปร่างนะเสียเปรียบแต่แข็งแรงเหลือเกินเอาไม่ยอมง่ายๆนะครับ 300,000 บาทนะครับยาฉีดก็ต้องฮึดต้องสู้กันให้เต็มที่ครับ
อ้าวเวลาอีก2 นาทีกว่าๆครับฝ่ายน้ำเงินยอดเหล็กเพชรนี่ครับ กำปั้นมาแล้ว ศอกศอก แต่ว่านี่ครับมาลุกก็ได้รับก็ดีฝ่ายแดงจิ๊กซอตอนนี้ทำอะไรเหมือนจะดูดีไปหมดแต่ว่าเวลายังมีครับ2 นาที2 นาทีกับยอดอัดฉีด 300,000
ตัวเล็กจริงๆนะครับจิ๊กซอ โอ้โหแต่ว่าความแข็งแรงนี่ก็ต้องยอมรับเอา แข้งขาอ่อนเอามามีเสียงเชียร์อีกรอบหนึ่งนะครับยอดเหล็กเพชรอยากจะทำอะไรต้องทำเลยนะครับและถ้าทำสำเร็จวันนี้นี่เศรษฐีย่อมๆนะครับ 300,000 บาทนะครับเรื่องจริงครับ
เวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งนะครับต้องพยายามนะครับแต่ว่าทำได้ชุดเดียวนี่ออกมาถอยอีกแล้วโอ้โหจิ๊กซอเองนี่ก็เคี่ยวหน้าดูนะครับเดินขู่เดินขยับเข้าหาเลยไม่เปิดโอกาสให้ยอดเหล็กเพชรนี่ เดินต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจคุมเกมแล้วจิ๊กซอ มาดูว่าจะ เป็นอย่างไรนะครับกับเวลาที่เหลือเงินอัดฉีด 300,000 บาท
นี่ครับ ถอยออกมาหายใจนิดนึงครับฝ่ายน้ำเงินยอดเหล็กเพชร โอ้โหแต่ว่านี่ครับเจ้าจิ๊กซอฝ่ายแดงเดินขู่เดินเบียดติด เดี๋ยวต้องดูครับเวลาอีกประมาณ1 นาทียอดเหล็กเพชรก๊อก3ก๊อก3มาไหมก๊อก3
อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่าจิ๊กซอนี่ขึ้นรายการบ่อยครับเพราะว่าเป็นมวยที่ชกแล้วถูกตลาดแหละครับชกไม่เอาเปรียบแฟนมวยครับโปรโมเตอร์ก็พร้อมที่จะให้ขึ้นรายการต่อเนื่องครับเชื่อว่าจบไฟนี้นี่เตรียมขึ้นป้ายเลยนะครับไฟหน้า108 109 110นี่แหมใครก็ได้เลยครับชั่วโมงนี้ชกแบบนี้พี่อลี
เรียกว่าสภาพร่างกายดีเป็นนักมวยที่มีระเบียบวินัย รักษาร่างกายดีๆนี่รายการนี้ขึ้นได้ต่อเนื่องแน่นอนและแพ้ชนะทุกครั้งนะครับก็เรียกว่าประทับใจแฟนมวย
ครับ
จะแพ้ก็ประทับใจจะชนะก็ประทับใจนะครับในความแข็งแรงความแข็งแกร่งแล้วก็มีความมุ่งมั่นด้วยนะครับมาดูว่าอนาคตจะไปได้ไกลแค่ไหนไม่แน่นะครับ108
ครับ
ปอนด์เนี่ยโชว์ฟอร์มสวยๆครั้งสองครั้ง อาจจะได้ชิงแชมป์ก็ได้ครับ
คู่หน้าไงคู่หน้าต่อย107 108มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ผู้ชนะคู่นี้อาจจะได้เจอกับผู้ชนะคู่หน้าก็เป็นไปได้เหมือนกัน หมด5ยกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับคู่เปิดหัวครับในรายการมวยมันวันศุกร์ของเราครับ จิ๊กซอกับยอดเหล็กเพชรภาคที่2ครับ ก็น่าชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับไม่ว่า จะเป็นคนแพ้หรือคนชนะก็ถือว่าชกได้สมศักดิ์ศรีนะครับ สู้กันได้ สุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับหนังม้วนเดิมครับฉายใหม่ที่รังสิตครับจิ๊กซอนายกสร้อยทตเวียงยงนะครับ